สวัสดีครับ เราก็กลับมาพบกับกันอีกครั้งหนึ่งกับ Wizard Digital Art Channel วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการแก้ไขพวกเวลาที่พิมพ์ภาษาไทยแล้วสระลอยหรือสระจมนะครับวรรณยุกต์ลอยวรรณยุกต์จมมีวิธีแก้ไขปัญหายังไงนะครับ อย่างที่หลายๆคนเนี่ยที่ทำงานกราฟิกเราจะเจอปัญหาแบบนี้อ่านะครับ อย่างเงี้ยอย่างยกตัวอย่าง ผมเลือกเครื่องมือพิมพ์ภาษามาใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้ผมเลือกฟอนต์ อันนี้ผมเลือกเป็นฟอนต์ไทยนะครับ ชื่อว่าฟอนต์มิดซึ่งฟอนต์มิดเนี่ยอ่ามันเป็นฟอนต์ภาษาไทยที่เราสามารถ search ได้จากใน Google Font ผมก็จะลองพิมพ์นะ อย่างคำว่า shopping อ่าเอาง่ายๆเลย shopping ให้สังเกตให้สังเกตคำว่าปิ้งนะครับ อันนี้คือเป็นการที่แก้ไขเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเรายังไม่ได้แก้ไขหรือยังไม่มีการเซตค่าใดๆเนี่ยปกติถ้าเราลงโปรแกรมไปใหม่ๆแล้วเราใช้เลยนะครับสำหรับมือใหม่อาจจะไม่รู้ว่าแก้ไขยังไง เวลาที่คุณพิมพ์ออกมา มันจะเป็นอย่างนี้คำว่าช้อปปิ้งเห็นไหมครับช้อปปิ้งแล้วก็สระอิไม้โทเนี่ยมันทับกันนะครับ เหมือนกับสระอึเลยคราวนี้เวลาที่เราจะแก้ไขเนี่ยเราจะมาดูกัน ซึ่งอันนี้เป็นหลาย ๆ โปรแกรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Photoshop นะครับ Illustrator นะครับ Affinity Design Affinity Photo ก็เป็นแบบนี้เช่นเดียวกัน แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนเกี่ยวกับการแก้ไขเนี่ยการเซตค่าต่างๆ ในคลิปนี้นะครับ ให้ทุกคนติดตามตั้งแต่ต้นจนจบรับรองนะครับ คุณไปใช้กับโปรแกรมที่ทำกราฟิกประเภทแบบนี้ ไม่ว่าโปรแกรมไหนก็สามารถใช้งานได้นะครับใช้งานภาษาไทยได้ไม่ติดขัดอะไรนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นการใช้งาน ปกติเวลาที่เราลงโปรแกรมไปเรียบร้อยนะครับ หรือว่าเอาภาษาไทยมาลงเรียบร้อยเนี่ยครั้งครั้งแรกที่เราใช้งานเนี่ยเราต้องไปตั้งค่าก่อน เวลาตั้งค่าเนี่ยไม่ยากครับ ให้คุณไปที่เมนู Edit นะครับใน Photoshop ใน Photoshop สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ไปที่เมนู Edit เลือกหัวข้อ Preference นะครับ ซึ่งอยู่ล่างสุดของเมนู Edit เลย จากนั้นให้คุณหาหัวข้อที่ชื่อว่า Type นะครับ Type นะครับ จะอยู่ตรงนี้ใกล้กับคำว่า Plugins แล้วก็ ทรี ดี นะครับ เราก็เลือกคำว่า Type เลยขึ้นมาพอเลือกคำว่า Type เสร็จแล้วเนี่ย ปกติเนี่ยเวลาที่มันตั้งค่า Reset มาจากโปรแกรมเนี่ยเป็นค่า Default เลยเนี่ย มันจะเลือกตรง Choose Text Engine Options ตรงนี้ใช่ไหมครับ มันจะตั้งเป็น Latin and East Asian Layout ให้คุณเปลี่ยนครับ เป็น World Ready Layout ซึ่งมันสามารถที่จะใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรทุกอย่าง แล้วพวกคำต่างๆ หรือคำสระวรรณยุกต์ต่างๆเนี่ยในภาษาไทยมันจะไม่มีการลอยหรือว่าวรรณยุกต์ทับกันนะครับ หรือสระทับกัน เสร็จแล้วเราคลิกโอเคพอคลิกโอเคเสร็จแล้ว ให้คุณมาที่ตรงนี้ครับ อ่า มาที่ Windows นะครับ Windows อ่า เสร็จแล้วเนี่ยให้คุณเลือกหัวข้อ Paragraph ขึ้นมา Windows Paragraph พอเปิดมาปุ๊บมันจะได้หน้าต่างแบบนี้ ซึ่งไอ้ Paragraph เนี่ยปกติเวลาที่เราเรียกขึ้นมา มันจะมาคู่กับหน้าต่างที่ชื่อว่า Windows นะครับ แล้วก็ Character ตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะมาคู่กันนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดคุณหาไม่เจอก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ แต่ปกตินะครับ เวลาที่เราพิมพ์ตัวหนังสือเนี่ย ถ้าเราเลือกเครื่องมือพิมพ์มา เราคลิกลงไป มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปคล้ายๆโฟลเดอร์เอกสารเนี่ยคุณคลิกมาปุ๊บคุณจะเจอหน้าต่างอันนี้ แล้วคุณก็คลิกหัวข้อ paragraph จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นนะครับ World Ready Layout นะครับอ่าแล้วตรงนี้ผมก็เลือก Middle Eastern Feature ไว้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองพิมพ์ดูอ่าผมก็จะพิมพ์นะคำว่า shopping เห็นไหมครับ สระไม่ลอยแล้วอ่าเป็นไงนะครับ คราวนี้ก็สระมันจะไม่ลอยแล้วก็สระมันก็จะไม่ทับกันแล้วนะครับ พวกวรรณยุกต์ต่างๆก็จะใช้ได้นะครับ อย่างคำว่าครับช้อปปิ้งคราวนี้ผมจะพอลองพิมพ์อีกคำหนึ่งครับคำว่าวรรณยุกต์ปึ๊บอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวผมขอย่อคำนี้ก่อนอ่าเวลาย่อเห็นไหมครับ คราวนี้พวกสระหรือวรรณยุกต์ต่างๆ มันก็จะไม่ตกจะไม่ทับกันแล้ว ถ้าเกิดปกติที่เราไม่ได้เซตค่าตรงนี้นะครับสำหรับใน Photoshop เนี่ยเราไม่ได้เซตค่าตรงนี้ เรามาดูตรงนี้ผมเอาตรงนี้ออกนะ ตั้งเป็นลาตินนะครับ ให้ดูนะครับ อย่างเงี้ยมันไม่อ่าถ้ามีแค่สระตัวเดียวอย่างเงี้ยไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดอย่างคำว่า ช้อปปิ้งเนี่ยคุณจะเห็นเลยนะคำว่าช้อปปิ้งเนี่ยถ้าปึ๊บอ่ะถ้าเราไม่แก้ตรงนี้ เราตั้งเป็นลาตินเห็นไหมครับ มันจะทับกันเลยเป็นช้อปปึงเห็นไหมอันเนี้ยก็คือเวลาที่เราแก้ไขเนี่ยคือง่ายๆเลยครับสำหรับใน Photoshop คราวนี้คุณเวลาคุณจะใช้ฟอนต์ภาษาไทยตัวไหนเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ รวมถึงไปพวกฟอนต์ภาษาไทยเก่าๆนี่นะเก่าๆอย่างเช่นอ่าอย่างสมมติผมเลือกอังสนาอย่างเงี้ยนะครับคำว่าอังสนาเป็นฟอนต์อังสนานะก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันเห็นไหมครับเนี่ยฟอนต์อังสนาเลย ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน คราวนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ Adobe ไทยก็เหมือนกัน ก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าเราได้เซตค่าอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ นี่คือในส่วนของโปรแกรม Photoshop คราวนี้เราก็ใช้ได้เรียบร้อยแล้ว เราจะมาลอง test โปรแกรม Illustrator กันนะครับ Illustrator ในการพิมพ์มานะครับคือเลือกเครื่องมือ Type Tool มาเองพอเลือกเครื่องมือ Type Tool มาพอคลิกเสร็จอ่าเราก็มาตั้งฟอนต์ก่อน คราวนี้ผมจะเลือกตั้งฟอนต์นะ โดยใช้ฟอนต์ที่ชื่อว่า Mid นะครับ ซึ่งเป็นฟอนต์ภาษาไทยที่ผมดาวน์โหลดจาก Google Font มา ซึ่งปกติเวลาที่เราพิมพ์เนี่ย เราสามารถ search ได้เลยนะ ผมตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษก่อนตรงนี้ พิมพ์ search ในช่องนี้เลย ในช่องที่เราเลือกฟอนต์นั่นแหละ อ่า ผมก็เลือกเป็น Mid Bold นะครับ เลือกตัว Bold เสร็จแล้วเลือกไซส์เจ็ดสิบสองโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ภาษาไทยดูอ่าคำว่าสักครั้งหนึ่งนะครับ สักครั้งหนึ่งโอเค อันนี้คุณจะเห็นว่าสระมันไม่ลอยใช่ไหมครับ ที่มันไม่ลอยก็อย่างที่ผมบอกไป เพราะว่าโปรแกรมพวกนี้ผมได้เซตค่าของมันแล้วนะครับ ตั้งค่าต่างๆเรียบร้อยแล้ว แต่คราวนี้ถ้าเกิดใครยังไม่เคยตั้งค่าเลย แล้วก็เพิ่งใช้ Illustrator นะครับ แล้วเพิ่งลงภาษาไทยไปเนี่ย เราก็มาที่คำสั่งเดียวกัน เลือก Edit เลือกหัวข้อ Preference นะครับ แล้วก็ให้คุณเลือกหัวข้อ Type Edit Preference แล้วก็เลือกหัวข้อ Type นะครับ พอเลือกหัวข้อ Type มาเสร็จใช่ไหมครับ ก็ ตรงนี้มันจะมี show East ASEAN Option ใช่ไหมครับ ให้คุณติ๊กหัวข้อ Show Indic Option ลงไปนะครับ Show Indic Option เสร็จแล้วคลิกโอเคนะครับ คลิกโอเคเสร็จ อ่าเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับ มาที่ Edit Preference นะครับ เลือกหัวข้อ Type ตัวนี้ เลือก Type เสร็จแล้ว ให้ติ๊กถูกหัวข้อ Show Indic Option ตรงนี้ อ่าพอเลือกเสร็จใช่ไหมครับ ให้คุณมาคลิกโอเคตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่หัวข้อ Character นะครับ Character ตรงนี้ปึ๊บนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ลองมาเลือกฟอนต์ภาษาไทย อันนี้ผมก็เลือกเป็นมิดนะผมลองเปลี่ยนให้ดูปึ๊บอ่ะแล้วคราวนี้เรามาที่หัวข้อ paragraph นะครับ ตรงนี้นะครับ paragraph อ่าเดี๋ยวผมเปิดขึ้นมาก็ได้นะครับ ตรงนี้ครับคลิกที่คำว่า paragraph ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครหาไม่เจออยู่ใน Windows นะครับ Windows ตรงนี้ก็มีเลือกหัวข้อ Type แล้วก็เลือกหัวข้อ paragraph ขึ้นมา ถ้าเป็น character สำหรับ set font อยู่ตรงนี้นะครับนี่เลือก paragraph ขึ้นมา เสร็จแล้วให้คุณคลิกตรงขีดสามขีดตรงนี้นะครับ ที่มุมขวา อันนี้ผมก็จะเลือกเป็นนะครับ Middle นะครับ Eastern and South ASEAN Single Line Composer เสร็จแล้วผมจะตั้งนะครับเป็นตัวนี้แทน เป็น every line เลยคือขึ้นบรรทัดใหม่ทุกบรรทัดนะครับ ให้มันจำค่าอันนี้ไว้ แต่ปกติเนี่ยที่เราใช้มันจะ default อยู่ที่ Adobe Single Line Composer คุณเห็นไหมครับคำว่าครั้งหรือคำว่าหนึ่งเนี่ยไม้เอกหายเลยครั้งเนี่ยนะครับมันลงมาทับกับไม้หันอากาศเลย ไม้โทลงมาทับกับไม้หันอากาศ แต่ถ้าเกิดเราตั้งค่าตรงนี้เป็น Middle and Eastern นะครับ South ASEAN Every Line Composer ปุ๊บเห็นไหมไม้โทก็กลับมาอยู่ปกตินะครับไม้เอกก็กลับมาปกติ อันนี้แหละคือเป็นวิธีการเซตค่าใน Illustrator นะครับ Illustrator อันนี้นะครับเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันเก่าใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ทุกคนก็ต้องลองไปเซตค่าดูนะครับ ถ้าเกิดใครดูไม่ทันตามไม่ทัน reverse ย้อนกลับไปดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะให้ไปดูในฝั่งที่เป็น Affinity Photo บ้างนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเครื่องมือพิมพ์ เครื่องมือพิมพ์อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ตัว A นะครับ มันจะเปลี่ยนจากโปรแกรมอื่น ถ้าโปรแกรมอื่นคุณเห็นเป็นตัว T ใช่ไหมตัวนี้เป็นตัว A ก็คือเราเลือกหัวข้อ Artistic Text Tool นะครับ เพื่อจะคลิกแล้วก็พิมพ์ไปนะครับ Frame Text ก็คือไว้พิมพ์ให้มันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี่ผมพิมพ์แบบอิสระนะครับ ผมก็เลือกเป็น Artistic Text Tool นะครับ เสร็จแล้วผมก็คลิกลงไปเลย พอคลิกลงไปเสร็จ เดี๋ยวเราไปเลือกฟอนต์นะครับ เราก็มาที่หัวข้อตรงนี้ ปกติมันจะตั้งเป็น Arial นะครับ เหมือนกับโปรแกรมทั่วๆไป อันนี้ผมก็เลือกเป็นเป็นฟอนต์ที่ชื่อว่า Mid ละกัน อันนี้ก็พิมพ์ search ได้นะครับ ถ้าเราไม่อยากเสียเวลามากเรารู้ เราจะใช้ฟอนต์แล้วก็พิมพ์ search อ่าคำว่า Mid M I T ตัว T กด Enter เลือก Mid มา เสร็จแล้วผมจะเปลี่ยนจาก regular เนี่ยเป็นตัว semi bold แล้วกันนะครับ ขนาด font size อ่าผมเลือก เก้าสิบหก เลยอ่า ผมลองพิมพ์เหมือนเดิมนะครับคำว่าช้อปปิ้งแล้วกัน อย่าลืมนะครับตรงนี้ต้องเป็นภาษาไทยนะ ช้อปปิ้งอ่าคุณเห็นไหมครับมันจะเกิดปัญหาคือพอเราเลือกไปแล้วปุ๊บ สระสระอีกับไม้โทมันทับกันอ่ามันกลายเป็นช้อปปึงเลยคราวนี้เราจะเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนไม่ยากครับเดี๋ยวให้คุณไปที่อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนเป็นเครื่องมือลูกศรก่อนเนาะ อ่าให้ไปที่ตัว View นะครับเราเลือกหัวข้อ Studio นะครับ View Studio เราเลือกหัวข้อ Character ขึ้นมา View Studio Character อ่าพอเลือกมาเสร็จปุ๊บจะได้หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วให้คุณเลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดเราใช้โปรแกรมครั้งแรกหรือใครไม่ค่อยได้พิมพ์เลยจะเป็นแบบนี้เราก็เลือกหัวข้อ Language นะครับ Language พอเลือกเสร็จแล้วนะครับตรงเนี้ย Typography Script ให้เลือกเป็นไทยครับถ้าตั้งเป็น Default หรือ Auto เนี่ยเป็นเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับมันก็จะสระมันก็จะทับกันวรรณยุกต์ก็จะทับกันอันนี้เราเลือกเป็นไทยพอเลือกเป็นไทยเสร็จปุ๊บเห็นไหมคำว่าช้อปปิ้งกลับมาใช้งานได้เป็นปกติแล้ว อ่าเนี่ยนะครับนี่คือเป็นการแก้ไขในโปรแกรม นะครับ Affinity Photo อ่าถ้าเกิดผมเลือกเป็นฟอนต์ธรรมดาละอย่างอังสนาเป็นฟอนต์เวอร์ชันเก่าเลยนะถามว่ามันใช้ได้ไหมก็ได้นะครับอย่างเงี้ยอังสนาเห็นไหมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเป็นตัวโบก็ยังใช้งานได้เนี่ยก็คือเป็นวิธีการแก้ไขนะครับสำหรับใน Affinity Photo นะครับนี่ผมก็เปิดขึ้นมานะผมก็สร้างหน้ากระดาษเตรียมเรียบร้อยแล้วคราวนี้จะลองพิมพ์นะครับผมก็มาเลือกหัวข้อเดียวกันเลยมันชื่อหัวข้อ Artistic Text นะครับมันไอคอนเดียวกับใน Affinity Photo เลยนะครับอันนี้ Affinity Designer นะมันจะทำงานเหมือนกับ Illustrator ของ Adobe ของฝั่ง Adobe นั่นเองครับผมก็เลือก Artistic Text Tool มา คลิกลงไปนะครับเลือกฟอนต์กับเลือกตำแหน่งเดียวกัน อ่าผมก็พิมพ์เลยคำว่า mid เนาะ เรารู้อยู่แล้วเราจะเทสให้ดูนะครับ อ่าก็ผมเลือกเป็นตัว medium font size เก้าสิบหกนะครับ ผมพิมพ์นะ อีกครั้ง เห็นไหมครับ มันก็จะ มีปัญหาก็คือ ไม้หันอากาศใช่ไหมครับกับไม้โททับกันกลายเป็นไม้โทอีกครั้งเลยนะครับกลายเป็นอีกครั้งเลยความหมายเปลี่ยนเลยคราวนี้เราก็มาที่ View นะครับ Studio เหมือนเดิมครับเลือกหัวข้อ Character View Studio เราเลือกหัวข้อ Character นะครับเปิดขึ้นมาเสร็จ ผมเลือก Language เหมือนเดิมครับ มาที่ Typography Script เลือกเป็นไทย เห็นไหมคราวนี้เราก็สามารถใช้ได้ละเดี๋ยวทดสอบนะครับทดสอบ เดี๋ยวก็คลิกลงไปที่จะลองพิมพ์ใหม่เนาะ คำว่า Shopping เห็นไหมครับคราวนี้สระหรือวรรณยุกต์มันก็จะไม่ทับกันแล้วก็จะไม่มีอะไรอย่างนี้ลอยขึ้นมาละคราวนี้เราก็สามารถแก้ไขได้ในทุกโปรแกรมที่เราใช้ในการทำงานกราฟิกละเห็นไหมครับถ้าเรารู้วิธีแก้ไขเนี่ยมันก็สามารถใช้กับฟอนต์ต่างๆได้นะครับแต่ว่าถ้าเราใช้โปรแกรมใหม่ๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าโหลดควรจะโหลดฟอนต์เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับเพราะว่ามันจะไม่ไม่มีปัญหาเรื่องวรรณยุกต์หรือว่าสระมันสูงไปต่ำไปนะครับจะสามารถใช้ได้อย่างได้ เรียบร้อยไม่มีปัญหาสามารถทำงานได้ออกมาได้สำเร็จสมบูรณ์นะครับคราวนี้ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยถ้าเกิดยังดูตามไม่ทันเนี่ยก็อยากให้กรอกลับไปดูตอนแรกแล้วก็เริ่มต้นแล้วค่อยๆทำไปทีละโปรแกรมโปรแกรมดูนะครับผมคิดว่าถ้าดูคลิปนี้จบเนี่ยทุกคนสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้แล้วก็สามารถใช้ภาษาไทยได้อย่าง ถูกต้องและไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมคงจบลงลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วคลิปต่อไปผมจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ขอให้ติดตามกันนะครับถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์ Channel เราด้วยนะครับถ้ามีปัญหาอะไร คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้หรือไป inbox ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม Wizard Digital Art Channel ก็ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ